ผู้ชมว่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะโอ้โหเป็นสีส้มและสีแดงเกือบทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างมากเลยระบบทางเดินหายใจด้วย
ใช่ ถูกต้องขนาดเราสองคนไม่มีโรคประจำตัวนะคะคุณผู้ชมคะคนผู้สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็ต้องดูแลใช่เด็กๆเล็กผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะเราพาคุณผู้ชมไปติดตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันกันเลยค่ะหน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่
รวมถึงน้องๆด้วย
3เตรียมพร้อมนะคะในการบินเกี่ยวกับภารกิจในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะก็รายงานมาค่ะว่าในช่วงฤดูแล้งนะคะในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจะประสบกับปัญหาไฟป่าและหมอกควันเป็นประจำทุกปีและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีหน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 จึงได้มีการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะในปฏิบัติการภารกิจในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ Mi-17 พร้อมทดสอบอุปกรณ์ถุงบรรจุน้ำนะคะแบบพับได้โดยได้ทำการฝึกในสถานการณ์จริงที่บริเวณเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนค่ะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคันโชงอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ทั้งนี้ค่ะระหว่างการบินฝึกซ้อม ได้พบเหตุไฟไหม้ป่า 2 จุด บริเวณเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะ จึงสั่งการให้เร่งเข้าดับไฟป่าเป็นการด่วน โดยนำเฮลิคอปเตอร์ฮอนกฮูกททหาร 17 บินลงตักน้ำบริเวณเขื่อนแควน้อย ทำการดับไฟป่าทางอากาศจำนวน 2 เที่ยวบิน น้ำจำนวนกว่า 7,000 ลิตร จึงสามารถควบคุมไฟป่าได้ทั้ง 2 จุดได้ในที่สุดค่ะ ทางนี้ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 ได้นำเครื่องเฮลิคอปเตอร์ Mi-17 เพื่อปฏิบัติการดับไฟป่า ได้ประจำไว้จำนวน 2 พื้นที่ค่ะ ได้แก่จังหวัดพิษณุโลก คอยดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และจังหวัดเชียงใหม่ คอยดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ขณะที่ค่า PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ได้เริ่มลดระดับลง มีค่า 48 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์คุณภาพปานกลางนั่นเองค่ะ